อยากจะบอกว่ารักนะคะ ถึงหนูจะดื้อบ้างไม่เคยบอกรักแต่หนูก็รักพี่ก๊อฟนะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะพี่ต๋ำเป็นคนที่น่าแกล้งมากๆ คนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ตลกแล้วก็อบอุ่น เวลาคุยกับพี่ต๋ำหนูรู้สึกสบายใจมาก เพราะว่าเหมือนหนูได้แขวนตลอด เพราะว่ามีพี่ต๋ำคอยเป็นเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นเพื่อนด้วยเนี่ยแล้วก็พี่ต๋ำไม่มีสิทธิ์ให้หนูสละมงแล้วนะคะ เพราะว่าถึงวันอำลาของหนูแล้วห้ามให้หนูสละมงแล้วนะ แล้วก็บุคคลต่อไปนะคะ ขอบคุณทีมงานบ้านมังกรทองทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หวาน พี่ต้า พี่ยา พี่กี้ น้องปิ่น แล้วก็น้องๆในทีมบ้านมังกรทองทุกคนนะคะ ที่มาช่วยดูแลหนูนะคะ ตั้งแต่วันได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์นครสวรรค์จนถึงวันสุดท้ายของวันนี้ก็ยังดูแลหนูเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ รักทุกคนนะ